สำหรับอแรกของวันนี้ ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลย ก็ได้อแล้ว ไม่เห็นว่ากลับหัวกลับหาง เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดู แต่งตัวยังไม่เสร็จเลย สำหรับอแรกของวันนี้ ครัวคุณตา จากจุดที่อยู่ไปรับของหนึ่งโล หนึ่งโล หนึ่งจุดแปดศูนย์ ไปส่ง สี่จุดแปดสอง ลุยกัน สำหรับวันนี้เริ่มที่ ศูนย์เก้าสองสี่ อที่หนึ่ง ข้าวสามกล่อง ครัวคุณตา สำหรับอที่สอง ข้าวมันไก่สูตรไหหลำปาจีน ระยะทางจากจุดที่อยู่ไปรับที่ร้านสามโลจุดหกสอง จากร้านไปผู้รับ เจ็ดจุดห้าสองโล สำหรับอที่สอง ข้าวมันไก่สองกล่อง อที่สาม ส้มตำกลางซอย อที่สี่ คั่วเข้ม เป็นกาแฟชาเขียว มาดูระยะทาง ไปกันต่อ สำหรับอที่สาม ส้มตำสองทอง ข้าวสองกล่อง สำหรับอที่สี่ น้ำสองแก้ว สำหรับอที่ห้า ร้านกาแฟ ใบบุญคอฟฟี่ อที่หก ร้านเจ๊หลี สำหรับอที่ห้า กาแฟ ร้านใบบุญคอฟฟี่ สำหรับอที่หก ร้านเจ๊หลี ร้านเจ๊หลี สามชั้นราดข้าว สำหรับอที่เจ็ด เคบับ ชีสพ่นไฟในตำนาน ระยะทางตามนี้เลยครับ สำหรับอที่เจ็ดเคบับ ร้านเคบับ ไปส่งกันเลยแปดโล สำหรับอที่แปดอเมซอนริมน้ำอที่เก้าร้านชบา ระยะทางตามนี้เลยครับ สำหรับอที่แปดอเมซอนชานมคลับ สำหรับอที่เก้า ขนมสามอย่างร้านชบา อที่สิบ ชาไทย กับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มัน ตัวตึงสเต็กอที่สิบเอ็ดก๋วยเตี๋ยวพัด รวมระยะทางอที่สิบก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอที่สิบเอ็ดก๋วยเตี๋ยวร้านพัดก๋วยเตี๋ยวหมูอที่สิบสองเล็กซุกี้อที่สิบอที่ สิบสอง ซุกี้ เล็กซุกี้ ข้าวหมูกระเทียมครัวคุณตา ข้าวสี่อย่าง ออเดอร์ที่สิบสี่ส้มตำกลางซอย ออเดอร์ที่สิบห้า คั่วเข้ม ระยะทางตามนี้เลย ออเดอร์ที่สิบสี่ส้มตำ กลางซอย ออเดอร์ที่สิบห้า ร้านครัวเข้มน้ำสองแก้ว ชาไทยกับชาเขียวอที่สิบหก ส้มตำกลางซอยเหมือนเดิม ระยะทางตามนี้เลย ร้านส้มตำกลางซอยอที่สิบหก เหมือนเดิมมีตำไทย กับตำข้าวโพดใส่ไข่เค็มสองรายการ อที่สิบเจ็ด ร้าน ตำ ปาก ปา ปลาแดก อที่สิบเจ็ดระยะทาง อที่สิบเจ็ดร้าน ตำปากปลาแดก สามรายการ เหนียวส้มตำไก่ สำหรับ การขับไลน์แมนของวันที่ยี่สิบสองวันเสาร์นะครับ ทั้งหมดสิบเจ็ดอ เป็นเงิน ทั้งหมดสามร้อยแปดสิบห้าบาท ตั้งแต่เวลา สามโมงยี่สิบสามถึง บ่ายสอง บ่ายสองสิบสี่ อ่ะใครจะสนใจ สมัครไลน์แมนเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ กับการขับไลน์แมนกี่ชั่วโมง แล้วได้ตังค์แค่นี้ สมเหตุสมผลหรือไม่ คอมเมนต์กันด้วยครับ เจอกัน อี พี ต่อไปครับ บอแล้วก็ไป สรุป การทำงานวันนี้นะครับ ทั้งหมดสิบเจ็ดออเดอร์ เงินค่าจัดส่งและบริการเสริม สามร้อย ห้าสิบเก้าบาทสามสิบห้าสตางค์เงินพิเศษสามสิบสี่บาท ทิป สามจุดเจ็ดศูนย์ บาทครับ ในวันที่ยี่สิบสองวันเสาร์นะครับ